เหรียญ1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2539 นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น พระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่ 9 นะครับ ในพิธีงานกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ซึ่งเหรียญวาระชนิดนี้นะครับถูกทำขึ้นมาเพื่อนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก ของราชสมบัติครบ 50 ปี ของรัชกาลที่ 9 นั่นเอง ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของช้างนะครับ หันหน้าเข้าหากันนะครับ ในพิธีกาญจนาภิเษกนั่นเองดูกันง่ายๆนะครับ ดูตามคลิปวิดีโอนะครับผม ซึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 272 ล้านเหรียญโดยประมาณนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับเหรียญ1บาท วาระกาญจนาภิเษกนะปีพ.ศ. 2539 ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาทั่วๆไปอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปข้างต้นนะครับ ว่ามีจำนวนการผลิต เยอะพอสมควรนะครับ ทำให้ เหรียญแบบนี้นะครับยังไม่มีราคาณตอนนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆ FC ท่านใดที่ มีนะครับแบบที่เป็นถุงจากกองกษาปณ์แบบนี้นะครับ ส่งเข้ามาขายได้เลยนะครับผมซึ่งราคาเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณถุงละ550 บาทนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับเหรียญแล้วนะครับ ก็ในถุงนี้นะครับก็จะมี เหรียญจำนวน100เหรียญนะครับ ก็ถ้า ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ เหรียญละ5บาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญที่ปกติ นะครับ ไม่ได้อยู่ในถุงก็ ไม่มีราคานะครับผมแต่ถ้าอยู่ในถุงนะครับ ก็จะมีราคาพุ่งสูงขึ้นมาทันที เพราะว่าเหรียญที่อยู่จากในถุงเนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าถ้ามีแบบถุงก็อย่าไปแกะมาขายนะครับ ยกถุงแบบ มาขายเลย จะทำให้มีราคามากกว่านั่นเองก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ รับซื้อธนบัตรนะครับ เงินตราของสะสมมีค่าต่างๆนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ Facebook เบนซ์เหรียญไทยนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับเบนซ์เหรียญไทย FC นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID ผมมาก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับเบนซ์567นะครับเพื่อนๆ FC นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ตั้งแต่2โมงไปจนถึง5โมงเลย นอกจากนั้นนะครับ เวลานอกเหนือจากนี้นะครับ ก็นะครับจะเพิ่งติดต่อมานะครับเพราะว่า มันจะเป็นการรบกวนให้กับทางผมเองด้วยนะครับ ใครที่มีเงินตราต่างๆนะครับ หรือธนบัตรต่างๆ ตามที่เรารับซื้อนะครับ สามารถส่งขายได้เลยโดยไม่มีการทำใบรับประกันแบงก์หรือรับประกันเหรียญได้อย่างใดนะครับ ซึ่งนะครับผมยินดีรับซื้อให้ตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับว่ามันมีจุดไหนที่มันแปลกหรือว่าจุดไหนที่เรารับซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มี ตามที่เราต้องการนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ รับเงินได้เลยนะครับ ถ้ามันมีราคานั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ